ครับสวัสดีนะครับอันนี้เราอยู่กันที่ หมู่บ้านหนึ่งนะครับมาติดตั้งเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้งให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าจะสั่งทั้งหมด2ตัวนะครับ อันนี้ช่างของเราได้ยึดไปตัวหนึ่งแต่ว่าอีกตัวหนึ่งทางลูกค้าทำฐาน ไม่พอนะครับ อันนี้จะเป็น งานผลิตจากโรงงาน โฟฟานเซนไดเอ็นจิเนียริ่งจำกัดนะครับ โรงงานผลิตเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้งเครื่องเล่นสนามเด็ก โดยตรงนะครับ ตัวนี้จะเป็น โยกครับโยกเดินอากาศนะครับ บริหารหัวไหล่แล้วก็ขาสะโพกนะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นบิดเอวนะครับบิดเอว3ทางนะครับเล่นได้2เล่นได้3คนนะครับ สามารถเล่นพร้อมกันได้ทีเดียว3คนนะครับตัวนี้ ท่านใดสนใจนะครับติดต่อ 0801114014 นะครับ โรงงานผลิตเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้งนะครับ กับเครื่องเล่นสนามเด็กกลางแจ้งนะครับ เช่นชิงช้าม้าหมุนอุโมงค์ลอดนะครับสไลเดอร์นะครับ โรงงานผลิตเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้งนะครับและเครื่องเล่นสนามเด็กกลางแจ้งนะครับบริษัทโฟฟานเซนไดเอ็นจิเนียริ่งจำกัดนะครับผู้ผลิตแล้วก็จำหน่าย โดยตรงนะครับ สนใจติดต่อ add ไลน์เข้ามาได้นะครับ เป็น LINE Official นะครับ มีเครื่องหมาย at sign นะครับ แล้วก็ E England นะครับ Buy ที่แปลว่าซื้อนะครับ BUY นะครับ Line ที่เล่น Line นะครับ LINE นะครับ ติดกันเลยนะครับ @eBuyLine นะครับ แอดเข้ามาสอบถาม ราคาขอแคตตาล็อกขอข้อมูลรายละเอียดได้นะครับ หรือท่านใดที่แอดเข้ามาแล้ว ส่งสติกเกอร์เข้ามา หรือว่าทักเข้ามานะครับ มันก็จะมีแคตตาล็อกกับราคานะครับ Price list นะครับ กระเด้งขึ้นไปเลยนะครับ ไม่ต้องร้องขอนะครับ อัตโนมัตินะครับ สามารถคลิกดูลิงก์ใน Google Drive ได้นะครับ เพียงแค่แอดไลน์เข้ามาเท่านั้นนะครับ สามารถได้ข้อมูลไป ทุกอย่างนะครับ ที่อยู่ใน Google Drive นะครับ สามารถดาวน์โหลดเอาไปใช้งานได้ฟรีๆนะครับ ท่านใด สนใจนะครับ ติดต่อนะครับ 0801114014 นะครับ ติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ไม่ต้องเกรงใจนะครับ โทรได้ตลอดนะครับ ทั้งคืนนะครับ ของเราเป็นโรงงานผลิตเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้งเครื่องเล่นสนามเด็กโดยตรงนะครับ ผลิตเองจำหน่ายเองนะครับ สามารถ รับเป็นตัวแทนจำหน่ายได้นะครับ เอาไปขายต่อนะครับ ได้กำไรดีแน่นอนนะครับ เรามีส่วนลดให้ เยอะนะครับ คุ้มค่าคุ้มเวลาที่เสียไปนะครับ เครื่องออกกำลังกายกลางแจ้งนะครับ จากโรงงานผลิตโดยตรงนะครับ ทำได้ทุกแบบนะครับ ลูกค้ามีสเปค เราก็สามารถทำตามสเปคได้นะครับ มีแบบ มาให้เรานะครับ เราผลิตได้ทุกรูปแบบนะครับ เรามีช่าง ผู้ชำนาญการนะครับ มีประสบการณ์สูงในการผลิตเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้งนะครับ ชุดนี้นะครับจะเป็น บิดเอว3ที่นะครับ เล่นพร้อมกันได้3คนนะครับ อยู่คนละมุมนะครับ สามารถบริหารข้อสะโพก ได้นะครับ เอวข้อสะโพกนะครับ หมุนร่างกายครับ บิดเอวครึ่งวงกลมนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นเดินโยกนะครับเดินโยกบริหารหัวไหล่นะครับ ขาโยกสลับแขนนะครับสลับ ซ้ายขวานะครับ ตัวนี้เป็นที่นิยมมากนะครับลูกค้าชอบมากชอบสั่งนะครับ สินค้าชุดนี้ ของเราทำได้ทุกสีนะครับอันนี้ลูกค้าสั่งในโทนสีเทานะครับ เทาออกเทาดำนะครับ เทาขาวกับเทาดำนะครับ ใช้สีคุณภาพดีนะครับ ตากแดดตากฝนนะครับคงทนถาวรนะครับเล่นได้มากกว่า5ปีนะครับ ใช้ท่อเหล็กหนานะครับท่อมอกนะครับหนา 2.3 มิลลิเมตรนะครับ เป็นท่อมอกนะไม่ใช่ท่อเกรดบีนะไม่ใช่ท่อตลาดนะครับ เป็นท่อที่มีใบรับรองนะครับมีใบ certificate รับรองนะครับจากโรงงานผลิตโดยตรงนะครับ อย่าลืมนะครับเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้งเครื่องเล่นสนามเด็กนะครับนึกถึงเรานะครับบริษัทโฟฟานเซนไดเอนจิเนียริ่งจำกัดนะครับ อยู่พื้นที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับใกล้ๆกับถนนเพชรเกษมนะครับเป็นรอยต่อระหว่างกรุงเทพนครปฐมแล้วก็สมุทรสาครนะครับ ห่างจากถนนเพชรเกษมประมาณ3 กิโลเมตรนะครับอยู่ติดถนนใหญ่นะครับ เดินทางสะดวกนะครับ สามารถเข้าไปดูโรงงานได้นะครับโรงงานผลิตของเรานะครับไปดูช่างทำงานได้นะครับ ของเราเปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ9 โมงจนถึง6 โมงเย็นนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจจะไป ทดลองเล่นสินค้านะครับดูความสวยงามดูความคงทนแข็งแรงนะครับ ขอเชิญ ที่โรงงานได้เลยนะครับทุกวันนะครับยกเว้นวันอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ เครื่องออกกำลังกายกลางแจ้งเครื่องเล่นสนามเด็กนะครับบริษัทโฟฟานเซนได เอนจิเนียริ่งจำกัดนะครับ ผู้ผลิต จำหน่ายโดยตรงนะครับ สินค้าราคาส่งหน้าโรงงานนะครับ เรามีรถบรรทุกของบริษัทนะครับ สามารถ วิ่งไปติดตั้งให้ท่านได้ทั่วประเทศนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่กันดารขนาดไหนนะครับ ไปได้ทุกที่นะครับ ตอนนี้พนักงาน ช่างของเรานะครับ ก็ขึ้นไปติดตั้งที่อำเภอเทพานะครับ จังหวัดสงขลานะครับ ยังไม่กลับมานะครับ ช่วงนี้ออเดอร์ของเราค่อนข้างแน่นนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ต้องรีบๆนะครับ ไม่ต้องต่อคิวยาวนะครับ ท่านใดสนใจอยากจะเรียนรู้วิธีการผลิตเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้ง สามารถไปฝึกงานกับเราได้นะครับ เรามีช่างสอนท่าน จนเป็นนะครับ สามารถเอาไปประกอบอาชีพได้นะครับ หรือท่านใดที่ต้องการเรียนรู้เฉพาะด้านนะครับ อย่างเช่น การเชื่อมนะครับ การดัดท่อ การทำสีนะครับ ก็สามารถ ไปฝึกงานกับเราได้นะครับ ไปฝึกปฏิบัติจริงนะครับ ไม่ต้อง เรียนทฤษฎีนะครับ สอนตัวต่อตัวเลยนะครับ เรามีช่างผู้ชำนาญการนะครับ สามารถสอนท่านให้เป็น ได้ครับ เรามีแพ็กเกจให้เลือกนะครับ ว่าฝึก 3 วัน 5 วัน 7 วัน 15 วัน 1 เดือนนะครับ สามารถเลือกได้ตามความต้องการนะครับ อย่าลืมนะครับ เครื่องออกกำลังกายกลางแจ้ง เครื่องเล่นสนามเด็กกลางแจ้งนะครับ และสินค้าอื่นๆนะครับ อีกมากมายนะครับ สามารถติดต่อ ผ่านทาง LINE Official ของเราได้นะครับ เครื่องหมาย at sign นะครับ E England นะครับ B Boy นะครับ แล้วก็ UY นะครับ แล้วก็ LINE นะครับ อ่านว่า at e by line นะครับ at sign เครื่องหมายอีเมลกลับหัวนะครับ A A กลับหัวนะครับ E ก็ E England นะครับ แล้วก็ buy ที่แปลว่าซื้อนะครับ ตรงตัวไปเลยนะครับ BUY นะครับ Line ก็คือเล่น Line นะครับ รวมๆกันนะครับ ต่อกันไปเลยนะครับ ภาษาอังกฤษตัวเล็กนะครับ at e by line นะครับ พอท่านแอดเข้ามานะครับ ทักเข้ามาหรือว่าส่งสติกเกอร์เข้ามานะครับ มันก็จะมีแคตตาล็อกกับราคานะครับ Price list นะครับ กระเด้งขึ้นไปให้นะครับ สามารถดาวน์โหลดลงไปได้นะครับ เข้าไปดู ผลงานติดตั้งนะครับใน Google Drive นะครับ รูปแบบแคตตาล็อกต่างๆนะ รูปแบบสินค้าต่างๆนะครับ ที่เรา สามารถผลิตนะครับได้นะครับ สามารถเข้าไปดูใน Google Drive ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องติดต่อพูดคุยก็ได้นะครับ พอแอดเข้าไปนะครับ มันก็เด้งขึ้นอัตโนมัตินะครับ สามารถนำภาพข้อมูลต่างๆไปใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ช่างก็ได้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งมีปัญหานะไม่สามารถติดตั้งได้นะครับเพราะว่าฐานวงกลมนะครับที่เป็นฐานซีเมนต์นะครับมัน เล็กกว่า เส้นผ่าศูนย์กลางของเครื่องนะครับ มันไม่สามารถ ยึดน็อตได้นะครับไม่สามารถยึดพุกได้นะครับ ตัวนี้ให้ทางหมู่บ้านเขาแก้ไขเองนะครับ อันนี้เราอยู่ที่สุขาภิบาล2นะครับ เป็นหมู่บ้าน ที่กำลังสร้างนะครับยังเพิ่งจะเคลียร์พื้นที่ทำสวนต่างๆอยู่นะครับยังไม่ได้ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวยังไง วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ครั้งหน้านะครับที่เราไปติดตั้งงานนะครับ อย่าลืมนะครับ add ไลน์นะครับ @ebyline นะครับ เบอร์โทรนะครับ 0801114014 นะครับ บริษัทโฟฟานเซนไดเอ็นจิเนียริ่งจำกัดนะครับผู้ผลิตแล้วก็จำหน่ายเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้งและเครื่องเล่นสนามเด็กนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ แกะไหม ไม่แกะใช่ไหม แต่ถ้ามีอะไรเดี๋ยวให้สีไว้ก็แต้มได้
เดี๋ยว อย่างนี้ นี่ อย่างเงี้ยตรงเนี้ยตรงที่พอจะมีกระดาษอยู่ติดไว้